โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรากันใน Identity V Serve จีนวันนี้เราจะมาทดลองเล่นกาลาเทียนะครับผมผมวันนี้ผมใช้บัตรเช่านะครับผมบัตรเช่าเจ็ดวันด้วยนะ คือผมไม่ใช่สามวันไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ <laughs> เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอา skill อะไรมาดี ทุกคนอยากเห็นท่าอะไรต้องดูดูท่าปล่อยหมาแล้วกัน เอาเอาปีปีไปก็ได้ปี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  มา เราจะลองดู skill กาลาเทียทดสอบเล่นกาลาเทียกันนะครับผมในเซิร์ฟจีน ไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวเรา ก็จะมีมุมมองทางด้านของฝั่งเซิร์ฟด้วยผมเพราะว่าวิรุณเขาก็ใช้บัตรเช่าเหมือนกันนะทุกคน <laughs> การเช่าแล้วก็จะ โอเค การขยับรู้สึกมันจะล่างตอนตอนเลี้ยวมันรู้สึกแปลกๆนึงอ่ะแบบพอมันเป็นรถเข็นมันเลี้ยวยากนิดนึงอ่ะ ตอนนี้ ping ร้อยยี่สิบสี่ ทุกคนอะคือตอนนี้ผมขอ เรียกมันจะมีรูปปั้นสองอันตั้งแต่ต้นเกมคือรูปปั้น Angel กับ Devil นะครับผม อยู่กลางสะพานเนี่ย เออ เดี๋ยว ทุกคนมีคนหลุดทุกคน ไม่ในยืนยืนนิ่งเลยทุกคนเรามาดูรูปปั้นกันก่อนทุกคน ถ้าสมมุติรูปปั้นมันเข้าหาชนสิ่งกีดขวางก็ถ้าสมมติมันดัน survivor ไปโดนสิ่งกีดขวางมันก็จะทำให้ survivor เจ็บนะครับผม แบบนี้เลย ใช่เห็นไหมทุกคนมันจะถ้าสมมติมันดัน survivor เข้ามาโดนสิ่งกีดขวางก็จะ survivor มันก็จะเจ็บประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตอนไม่รู้เขากลับมาเลยกันนะทุกคนจะได้ไม่รอไม่นานมากแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ไม่รู้เขากลับมาแล้วทุกคน โอเคมา เออการท่าลูกโป่งลูกโป่งก็จะเอา เชือกพันกับตัว รถเข็นนะครับผม เดี๋ยวฮิวตัวเองก่อนฮิวตัวเองก่อนฮิวตัวเองไปก่อน เรามาดู skill ที่สองกันก่อนแล้วกันนะ skill ที่สองที่ปลดล็อกนะผมก็คือมันจะเหมือนปักมีดแกะสลักนะผมไปตรงส่วนนั้นแล้วก็ คือเราก็ไม่ต้องเดินไปตรงนั้นเราสามารถบังคับรูปปั้นได้เดี๋ยวเราจะมาลอง ปักละ แล้วเราก็สามารถใช้รูปปั้นได้เห็นปะ จึ๊กนี่ นี่เห็นปะมันก็จะมีเวลา cooldown ด้วยทุกคน นี่ชนกลับมาเตะถอยดันดันดันแปะอย่างนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราขอ ฮิวก่อนเดี๋ยวเราก็จะรอดู skill ปลดล็อกขั้นสุดเป็น skill ที่โกงมากนะผม เรามารอ อืม โอเคทุกคน เออ เรามาดูการตีการตีมันจะเหมือนปามีดออกไปทุกคนมันไกลอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันปามีดออกไปนู่นอ่ะ เออ แผะ แผะ เห็นปะโอเค ปึ้ง โอเค skill เต็มแล้ว เรามาลองดู skill ขั้นสุด skill ขั้นสุดคือเราต้องเอารูปปั้น Angel กับ Devil มาชนกัน แล้วมันก็จะกลายเป็นรูปปั้น รูปปั้นอะไรเขาเรียกขอเรียกว่ารูปปั้น king แล้วกันนะ <laughs> รูปปั้นพระราชา ไม่ ไม่เห็นนะ รูปปั้น ขอเรียกว่าเป็นรูปปั้นพระเจ้าแล้วกันนะทุกคน ก็คือเราจะต้องเอาสองสองรูปปั้นนี้มาชนกันอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็น แล้วมันก็จะเป็นรูปปั้นใหญ่ชนไปหาเซอร์เดี๋ยวผมขอไปตรงนี้แล้วกันมันจะได้เห็นภาพ อ้าว เอาใหม่ <laughs> ทุกคนเอาใหม่ <laughs> มันไม่ มัน มันมองไม่เห็นภาพชัดอะเดี๋ยวเรา เอามันยังมาอีกเหรอเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ พวกนี้ โอเคเดี๋ยวขอจัดการนิดนึง เราจะมาลองทำรูปปั้นก๊อตใหม่แล้วกัน ทำรูปปั้นพระเจ้าใหม่แป๊บหนึ่ง มันต้องเร็วมากเลยทุกคน มันต้องทำเร็วๆนิดหนึ่งนะ ปรับ นี่ทุกคนมาเก็บว่ามันจะเป็นรูป มาเก็บว่าสองอันมัน มันรวมร่างกันแล้วมันก็จะโชว์แต่ damage เท่าเดิมป่ะ เป็น damage เท่าเดิมนะ แต่ว่ามันแค่จะบอกว่าจะพุ่งชนเซอร์อัตโนมัติทุกคน มันจะ auto lock ทุกคนเห็นปะมันมันจะวิ่งชนเซอร์ปั้ง แต่เซอร์สามารถหลบได้ทุกคน เห็นปะเมื่อกี้ทุกคนมันชนมาตรงนี้วิรุณเขาวิ่งหลบมาตรงนี้ทุกคน นะ ใช่ แต่ว่าเซอร์ก็สามารถหลบได้สมมติวิ่งทันอย่าง forward เนี้ยก็พุ่งรักบี้หนีได้เลย ปึ้ง เห็นไหมเป็นรูปปั้นชนสองอันเลย หลบได้อันนึงเองนะเมื่อกี้รู้สึก เราจะมาลองทำแบบว่าใช้มีดแกะสลักปักตรงนั้น แล้วก็ ทำรูปปั้น พระเจ้าดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนเห็นปะเออเออมันมันมันเด๋อ ปัก นี่ทุกคนได้รูปปั้นก๊อตเห็นปะ ปัง ปังปัง <laughs> โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้โหด หรือกากอะไรขนาดทุกคนก็ ก็ประมาณ tier A ทุกคน เรามาดูมุมมองเซอร์กันบ้างว่าเซอร์สามารถหลบยังไงกันบ้างทุกคน เดี๋ยวผมขอตัดไปแล้วกันทุกคนเรามาดูทางด้านของมุมมองเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่าทุกคนตอนนี้เราเรา เอาตัวเลยทุกคนเอาเป็นหมอแล้วก็จะได้ฮิวได้เออเอาหมอเหอะ เป็นคุณหมอรักษาโควิดนะคะ Explorer ไม่มีอ่ะไม่มี Explorer ช่างเหอะเราเอาหมอมาฮิวดีกว่าทุกคนเรามาดูมุมมองเซอร์กันเดี๋ยวขอตัดเลยแล้วกัน ขอตัดไปตอนที่เราเจอกันนะครับนี้เรามาเจอกันแล้วนะทุกคนมา นี่ทุกคนอันนี้เป็นมุมมองฝั่งเซอร์ทุกคน มามาเทียบไซส์เซอร์กับฮันก่อนเทียบไซส์เทียบไซส์ คือเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นเด็กนะทุกคนรู้สึก ไม่โดน ว้าวว้าว เออทุกคนเห็นไหมถ้าสมมติมันมาชนมันโดนชนสิ่งกีดขวางก็จะเจ็บหรือโดนชนกันก็จะเจ็บเหมือนกันทุกคน แต่มันจะเจ็บประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ว้าวโดนดันแค่นี้ แต่ว่าโดนดันสามารถวิ่งได้ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ผมวิ่งได้นะ เอ้ยอันนี้ไม่ทันถ้าสมมติมันชนเข้าหากันน่าจะไม่ทัน อยู่แป๊บ ลองปักดิปักปักปัก ดูซิว่าเข็มหมุดมาถึงหรือเปล่า ลองอยู่ตรงเขาตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงสะพานเฮ้ยถึงถึงถึงเซิร์ฟเวอร์ก็เห็นเป็นวงๆด้วยทุกคนนะ ก็จะเห็นเข็มปักด้วยเป็นมีดปัก มาแล้ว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  ดันโดนดันหลบได้หลบได้หลบได้เห็นปะหลบได้ แต่ว่าไม่รู้เขาเล่นในมือถือมันจะแปลกๆนิดนึงทุกคน แฮะ ลอง skill เต็มขั้นสุด เราจะมาลองดูกัน โอ้โหตีดูระยะการตีก็ไกลทุกคนดูดิ ดูช่องกว้างดิไกลอยู่นะ skill เต็มยัง โอเคเดี๋ยวรออีกทีหนึ่ง ใช้รูปปั้นได้ป่ะใช้รูปปั้นทำ ใช้รูปปั้นทำให้มัน skill เต็มได้ป่ะ โอเคป่ะ ไม่ถึงอะทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ถึงประมาณใกล้ตอนประมาณตรงแสงแดงตรงเนี้ย ประมาณตรงต้นของแสงแดงทุกคน เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าอะไรว่าระยะทางของแสงแดงกับ hunter นี่มันห่างกันเยอะเหมือนกันนะดูดิ เห็นปะโอเค skill เต็มมาปะ หลบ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 ไม่ทันหลบไม่ทัน แฮะโอเค ไอ้ <laughs> โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นในโหมดปกติเดี๋ยวเราขอดู skill เต็มก่อนทุกคน ให้การตีถือว่าไกลอุ้มตีก็ได้อยู่นะ แต่ก็พอดีว่าเรามีกันแค่สองคนนะทุกคนในกลุ่มเราไม่มีใครมีเซิร์ฟจีนอีกทุกคน เราไม่สามารถแบบว่าดูระยะอุ้มตีได้นะทุกคน ขอฮิวก่อนแป๊บ แล้วก็จะดูรูปปั้นขั้นเต็ม รูปปั้นพระเจ้า <laughs> ขอรูปปั้นพระเจ้ามีมีสวรรค์มีนรกแล้วอันนี้เป็นรูปปั้นพระเจ้า หรือว่าเอาเรียกว่ารูปปั้นมนุษย์ไม่เอาดีกว่าพระเจ้าเลยพระเจ้าเถอะ ภาค ไม่ได้เอาใหม่กดสองอันพร้อมกันอ่ะกดสองอันกดสองอันติดติดกันเลยอ่ะ อู้ดันเห็นไหมทุกคน มันดัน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 ดัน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  หลบก่อน เอา <laughs> ปั้นเด้อเฮ้ยมันมาแล้วนั่นแหละเออ เฮ้ยลองดูใหม่ลองดูลองดูลองดูจะลองหลบดูจะลองหลบ ไม่ได้เหรอทุกคนเฮ้ยหลบได้หลบอันหนึ่งเมื่อกี้หลบอันหนึ่ง ว้าย <laughs> โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นในโหมดทั่วไปในเซิร์ฟจริงเลยดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ในเกมทุกคนตอนนี้ผมใช้เช่า skin ฟ้ามาด้วย skin ฟ้าชื่อว่าพาวทุกคน เรามาจะลองเล่นกันว่าเซอร์เขาจะรับมือตัวนี้กันได้หรือเปล่าแต่ว่าเซอร์เซิร์ฟจีนจะเดือดๆกันนิดนึงนะทุกคน อืมซ่อนซ่อนคิดว่ามันไม่เห็นเนาะอ้าวยองยองยองเออ โอเค ปึ้ง ไม่ทัน กดผิดอัน รูปปั้น angel มันจะเป็นแนวนอนรูปปั้นแนวรูปปั้น devil จะเป็นแนวแนวตั้งแนวแนวตั้ง จะเป็นแนวตั้งจาก hunter นะ ไม่โดน ปัง เอ้า ไม่ได้ ตึงตึงตึง ตึงชนชนไม่ชน อ่ะตีเหอะ <laughs> สนุกดีสนุกดี skill ตัวนี้มี skill โซนเครื่องกับ skill ปักมีดเนี่ยทุกคน แต่ว่ามันมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นทุกคนแต่ว่ายังถือว่าได้นะ ทุกคนนี่คือคนจริงนะทุกคนนี่คือหรือว่า bot วะไม่แน่ใจเหมือนกัน มียังไม่มันมีหมอมีพิสเตตมีอะไรวะ แต่มันมี skin อะ มันเข้ามาช่วย เอามาจับโซนเครื่องดีกว่าทุกคน แต่มันเป็นคนที่ไม่มี skin หมอ เออกดผิดแล้วนึง โอเคทุกคนประมาณนี้ ได้อยู่ได้อยู่ แต่คือแบบเสียดายมันเจอเซอร์เดอมันไม่มันอะ อยากเล่นแบบเจอเซอร์ไม่เดือ เซอร์เดอไม่มัน รอเขา global ผมไปเล่นในไลฟ์ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมไลฟ์อีกทีก่อน จะแข่งแล้วกันนะ เดือนนี้แหละรอมันรอมันเข้าก่อนเดี๋ยวเราจะเล่น สวย skill เต็มแล้ว สวยรูปปั้นรูปปั้นใหญ่ เอาผมเรียกรูปปั้นใหญ่แล้วกัน โอเคสวยทุกคนได้อยู่ นู่นนู่นปลาไปนู่นเลยทุกคน ทุกคนดูนะ ปาบ นี่มาปลามาถึงนี่ ไกลมันกันเลยผมขอแค่นี้ก่อน โอเค ผูขึ้นแป๊บนึงนะ คือมีปลาได้ไกลมากทุกคนผมบอกเลย อยู่นี่เหรอ ไหน กดผิด แต่ว่าตอนตีอะทุกคนเรารู้สึกว่าเหมือนมันไม่ได้ตีอะทุกคน ความรู้สึกอะเหมือนมันไม่ได้ตีอะ สวย โอเค ตอนนี้ใช้ได้อยู่ทุกคน ถือว่าให้ tier A ไปก่อน ตีไม่โดน แป๊บ อืม โอเค ให้ tier A ทุกคน ให้ tier A ใช้ได้ใช้ได้ ส่วน skin ฟ้าทุกคน คอสมันจะเปลี่ยนหมวกอะ หมวกที่ใส่ โอ้ย มันยิงปืนใส่หน้า ถ้าถ้าโดน stun ทุกคน ปัง ปิ้วชน ชน ชนไม่โดนอีก ชนยากชนเย็น เอาเข้ามาทำไมมันเป็นห้องมันเป็นห้องตันมันนึกว่ามันเป็นห้องที่มีไม้ ห้องตันจ้ะตรงนี้เป็นห้องตันมันเป็นห้องหลอกโซดีดีนี่เองทุกคนบอกเลยห้องเนี้ย เป็นห้องหลอกห้องโซและฮันดีๆเอง ดูเป็นพิเศษพิเศษมันเข้าไปเปิดตัวได้ ทุกคนมันมีนี่ด้วยเออ มันเป็นเหมือนเป็นแบบรังใหม่รังมุมอะมันห่อ ผมเคยดูคลิปพี่ Thanks for watching อยู่ทุกคนพูดถึงไอ้ห่อนี่แหละ โอเคมันจะจะมีใครมาช่วยหรือเปล่า จะมีใครมาช่วยหรือเปล่าจ๊ะ หลังจากหลังจากนี้ผมก็จะเล่นยาวๆจนกว่ามันจะเข้าเซิร์ฟ global ทุกคนผมชอบมาเจ็ดวันพอดีทุกคน ก็คือมันเข้าเซิร์ฟ global พอดีอะ แต่ไม่รู้ผมจะได้เล่นเยอะแค่ไหนแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยถือว่าได้เล่นตอนนี้ก็คุ้มละ โอเคสวยทุกคน ห้องเออตัวนี้ห้องวีโหดมากทุกคนแค่กดกดกดมันรูปปั้นมันโดนแบบสุดๆอะห้องวีอะคือห้องวีมันเล็กอยู่แล้วอะทุกคน รูปปั้นมันใหญ่เบ้อเร่อทุกคนผมบอกเลยอย่างสุดๆอะ ห้องวีนี่คือสุดๆอะรูปปั้นมันชนโดนกันอยู่แล้วอะ มัน มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อหอ ได้ อืม มันมีมันมีตัวอยู่ในนี้ ปัง เปิดประตูเปิดแบบเปิดกล่องแบบหน้าด้านกำลังปิดกล่องอยู่ตีเทเลอร์ช็อคทุกคน <laughs> กำลังปิดกล่องอยู่ แต่ตัวนี้ตอนตีมันรู้สึกเหมือนมันไม่ได้ตีอ่ะมันไม่เหมือนตัวอื่นที่เอามือไปตีอันนี้มันปามีดไปมันรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ตีอยู่อ่ะ คือผมเลยไม่มั่นใจว่าผมตีหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนรู้สึกนะ โอเคทุกคนประมาณนี้สำหรับตัวละครกาลาเทีย ชื่อภาษาไทยในเกมมันชื่อว่านักแกะสลักนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปที่ก่อนสิบเจ็ดนาทีแล้วนะทุกคน สวัสดีครับผมบ๊ายบาย